โตชิบะทีโซลูชั่นปันความรู้พบกับผมนะครับพรหมเมธอารีธาน วิศวกรจากบริษัท Toshiba Lifestyle Thailand วันนี้มาไขปัญหาข้างตู้ของตู้เย็นมีความร้อนครับ ผิดปกติหรือไม่ ต้องบอกงี้นะฮะสำหรับด้านข้างของตู้เย็นนั้นทั้งสองด้านเลย โดยปกตินะครับ มันจะเป็นท่อที่เป็นความร้อนสำหรับการระบายความร้อนนั่นเองนะครับ ถ้าเราดูจากในส่วนของวงจรนะฮะด้านข้างตรงนี้จะเห็นว่าที่เห็นเป็นรูปลายเส้นเนี่ยนะครับ นี่คือด้านข้างซ้ายนะครับ แล้วก็ด้านข้างขวานะครับ ทั้งสองด้านเนี่ยจะมีการเดินท่อฝังไว้ในตู้ ดังนั้นเมื่อคอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ ตัวนี้คือคอมเพรสเซอร์นี่คือคอมเพรสเซอร์ทำงานนะครับ มีการสร้างความเย็นเกิดขึ้นที่ตรงนี้ก็คือภายในช่องแช่แข็งหรือที่เรียกว่าคอยล์เย็นนั่นเอง เมื่อมีความเย็นเกิดขึ้น เครื่องก็จะนำความร้อนนะฮะที่อยู่ภายในตู้มาระบายด้านข้างตู้ทั้งสองด้าน ดังนั้นเมื่อตู้เย็นทำงานปกติ เวลาเราไปจับด้านข้างตู้ เป็นเรื่องปกติครับที่ข้างตู้จะมีความร้อนเกิดขึ้น เนื่องจากว่าเป็นระบบการระบายความร้อนนั่นเอง เมื่อเราทราบอย่างนี้นะครับ ในการติดตั้งตู้เย็นที่ถูกต้อง เราควรจะเหลือพื้นที่ด้านข้างของตู้นะครับ ระยะห่างประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนเพื่อช่วยในการระบายความร้อนที่ดียิ่งขึ้นนะครับ ยิ่งระบายความร้อนดีเท่าไหร่ คอมเพรสเซอร์ก็ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากเท่านั้น การใช้พลังงานก็น้อยลง หรือที่เรียกว่าประหยัดค่าไฟนั่นเอง